สวัสดีค่ะทุกคน คลิปนี้เป็นการทำนายดวงราศีกุมภ์ โดยใช้โหราศาสตร์ยูเรเนียน ประจำเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ขอเชิญชาวราศีกุมรับชมได้เลยค่ะ
เดือนกันยายนนี้สำหรับชาวกุม ดาวหลายดวงกำลังส่งพลังแรงทำให้ชีวิตของคุณเปลี่ยนเกียร์อย่างจริงจังค่ะ พลังแรกดวงอาทิตย์ สัมพันธ์กับยูเรนัสมาถึงจุดเจ้าชะตา หมายถึงเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเกิดขึ้นกับตัวคุณโดยตรง เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในชีวิตหรือการงาน เช่น คุณอาจมีการเปลี่ยนแปลงหน้าที่การงานแบบกระทันหัน ต่อมาพลังดาวบ่งชี้ว่าคุณต้องเลือกทางเดินให้ชัด เพราะพลังนี้คือการผสมระหว่างโอกาสกับข้อจำกัด คุณจะได้เจอโอกาสดี เช่น งานใหม่ ลูกค้าใหม่ หรือเงินก้อน แต่ก็จะมาพร้อมภาระหนัก หรือต้องแลกด้วยความรับผิดชอบที่เพิ่มขึ้น ถ้าบริหารปัจจัยทุกอย่างได้อย่างสมดุล คุณจะได้ประโยชน์มากกว่าเสียค่ะ พลังที่สาม ดาวศุกร์สัมพันธ์กับเนปจูนเท่ากับดวงจันทร์ เรื่องความรักและอารมณ์ของคุณในเดือนนี้ โรแมนติกแต่สับสนง่าย คุณอาจแอบชอบใครบางคน แต่ยังไม่แน่ใจว่าอีกฝ่ายจริงจังหรือไม่ หรือถ้ามีคู่แล้วอาจมีความน้อยใจ และเข้าใจผิดกันได้ง่าย พลังที่สี่ ดาวอังคารและพลูโต รวมพลังมาถึงอาทิตย์ คุณจะรู้สึกเหมือนถูกผลักให้ต้องลุกขึ้นเปลี่ยนชีวิต เป็นพลังแห่งการต่อสู้ ความกล้าหาญ และการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ ถ้าคุณใช้พลังนี้ในทางสร้างสรรค์ จะทำให้คุณพุ่งทะยานได้จริง
เรามาเช็คเรื่องงานกันนะคะ งานของชาวกุมเดือนนี้เหมือนเจอคลื่นลูกใหญ่ ที่บังคับให้คุณต้องเปลี่ยนทิศทาง เริ่มต้นด้วยพลังดาวที่บอกถึงจุดเปลี่ยนสำคัญในอาชีพการงาน พลังนี้บอกถึงการเปลี่ยนแปลงกระทันหันในงาน คุณอาจถูกโยกย้ายทีม เจอโครงสร้างงานเปลี่ยน ได้เริ่มทำงานชิ้นใหม่ที่ไม่เคยจับมาก่อน หรือแม้แต่เปลี่ยนสายอาชีพไปเลย ต่อมาเจอ midpoint ของพฤหัสกับเสาร์เท่ากับ Ascendant หมายถึงภาระที่มากับโอกาส พลังนี้ชี้ว่าโอกาสเรื่องงานจะมาพร้อมข้อจำกัด คุณอาจได้งานใหม่ ลูกค้าใหม่ หรือข้อเสนอที่ดี แต่ก็มีเงื่อนไขหนักๆตามมาด้วย เช่น บริษัทเลื่อนตำแหน่งให้คุณ แต่ต้องทำงานล่วงเวลาโดยไม่มีค่าตอบแทน และสุดท้ายพลังของอังคารและพลูโต ผลักคุณให้สู้เต็มที่ เหมือนแรงกดที่บังคับให้คุณต้องแสดงศักยภาพออกมา คุณจะรู้สึกว่าเดือนนี้ไม่ทำไม่ได้ แต่ถ้าทำเต็มที่จะได้พิสูจน์ให้เห็น ว่าคุณคือของจริง เช่น คุณอาจเป็นคนเดียวที่กล้าลุกขึ้นเสนอแผนใหม่ในที่ประชุม แล้วแผนนั้นถูกนำไปใช้จริง หรือการลาออกจากงานที่ไม่ใช่ เพื่อเริ่มต้นใหม่กับทางที่คุณถนัดมากกว่า
ด้านการเงิน การเงินของคุณชาวกุมเดือนนี้ไม่ได้มาง่ายๆ แต่เป็นเงินที่มาพร้อมเงื่อนไขและความกดดันค่ะ พฤหัสสัมพันธ์กับเสาร์เท่ากับ Ascendite บ่งบอกถึงภาระที่มากับเงิน พลังนี้หมายถึงรายได้หรือโอกาสทางการเงินที่มาพร้อมข้อผูกมัด คุณอาจได้เงินก้อนหรือดีลที่ใหญ่ขึ้น แต่ต้องแบกภาระเพิ่ม เช่น งานหนักขึ้น เหนื่อยขึ้น หรือมีสัญญาที่มีเงื่อนไขบางอย่างที่คุณไม่เต็มใจนัก ต่อมามีพลังของศุกร์รวมกับพลูโต กระทบถึงดวงอาทิตย์ หมายถึงเงินที่ต้องแลกด้วยแรง พลังนี้คือเงินที่ได้จากความพยายามสุดแรงกายแรงใจ ไม่ได้มาเพราะโชค แต่เพราะคุณลุยเองเต็มที่ เช่น คุณอาจต้องวิ่งงาน สามถึงสี่ ที่ในวันเดียวถึงจะได้เงินก้อนใหญ่ แต่พอสำเร็จก็ภูมิใจในตัวเองว่าฉันทำได้ และพลัง midpoint ของอาทิตย์กับยูเรนัสส่งถึงอาชีพ หมายถึงรายได้เสริมจากคนรอบตัว พลังนี้บอกว่าการเงินบางส่วนจะมาแบบไม่คาดคิด เช่น จากเพื่อนร่วมงาน หรือจากการทำงานเสริมนอกเหนือจากงานประจำ อยู่ๆเพื่อนมาชวนทำงานเสริม หรือคุณอาจได้รับข้อเสนอจากคนรู้จักให้ไปร่วมงานอย่างกระทันหันค่ะ ทางด้านความรักและความสัมพันธ์ ดาวศุกร์รวมกับดาวเนปจูน ส่งพลังโรแมนติกอ่อนไหวมาถึงจิตใจของคุณโดยตรง เดือนนี้คุณอาจได้พบคนใหม่ที่ทำให้หัวใจสั่น เขาดูอ่อนโยน อบอุ่น เหมือนเข้าใจคุณหมดทุกอย่าง แต่ไม่นาน คุณอาจเริ่มรู้สึกว่าสิ่งที่เกิดขึ้นมันเร็วเกินจริงไปหน่อย เหมือนฝันที่งดงาม แต่ยังไม่มีความมั่นคงพอจะมั่นใจ เช่น คุยกันได้แค่ไม่กี่วัน อีกฝ่ายก็หายเงียบไป หรือเริ่มพูดจาแปลกๆ เหมือนปิดบังอะไรอยู่ คุณเองต้องใช้เวลาศึกษาให้นานๆ ก่อนจะตกลงคบกันนะคะ ต่อมาเจอพลังของอาทิตย์รวมกับดาวยูเรนัส ส่งแรงเปลี่ยนแปลงฉับพลันมาที่จุดเจ้าชะตาของคุณ บ่งชี้ว่าเกิดความสัมพันธ์ที่คุณคาดไม่ถึง อาจแปลเปลี่ยนแบบไม่ให้เตรียมใจ คนที่เคยเป็นเพื่อน อาจกลายเป็นคนที่มาสารภาพรักกับคุณ หรือคนที่เคยดูมีใจอาจหายไปโดยไม่บอกลาสักคำ เช่นคุณได้รับข้อความสารภาพรักจากคนที่คุณไม่เคยคิดเกินเพื่อน ส่วนคุณยังลังเล และยังไม่ทันได้ตอบอะไร เขากลับหายไปเฉยๆ พร้อมบอกว่า ขอโทษนะ เราคิดไปเอง ทิ้งให้คุณยืนงมอยู่ตรงกลางระหว่างอดีตกับปัจจุบัน สุดท้ายรับพลังของพฤหัสรวมกับเสาร์ ส่งพลังถึงคนใหม่ที่จะเข้ามาในชีวิต ความรักครั้งใหม่อาจเดินเข้ามาอย่างชัดเจน แต่ใจของคุณอาจยังมีเงาของอดีต ความลังเล ความไม่พร้อมยังสลัดคนเก่าไม่ได้ จะกลายเป็นจุดชี้วัดว่าจะเอายังไงกับรักครั้งนี้ดี เพราะใจคุณยังไม่พร้อมจะเปิดรับเต็มที่ แผลเก่าก็ยังไม่หายสนิทดี แนะนำว่าอย่าเพิ่งรีบรับรัก หรือตัดโอกาส อย่างน้อยคุยกันแบบเพื่อนที่ดี ยังมีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์ต่อในอนาคตนะคะ ส่วนด้านสุขภาพและพลังชีวิตนั้น เดือนนี้ร่างกายและจิตใจส่งสัญญาณให้คุณฟังตัวเองให้มากขึ้น ดาวเสาร์รวมกับเนปจูนส่งพลังของความอ่อนแอ ซึมลึกมาที่จิตใจของคุณ เดือนนี้ร่างกายของคุณอาจไวเป็นพิเศษต่อความเหนื่อยล้า ไม่ได้ป่วยรุนแรงแต่รู้สึกเพลียจัด และพลังชีวิตเหมือนหายไป จิตใจเขาอ่อนไหวกับเรื่องรอบตัวง่ายกว่าปกตินะคะ คุณนอนครบ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมง แต่ยังรู้สึกไม่สดชื่น บางวันอารมณ์เหวี่ยงแบบไม่มีเหตุผล หรืออาจรู้สึกว่าระบบภูมิคุ้มกันอ่อนลงเล็กน้อย เจ็บคอ เป็นผื่นง่าย หรือไวต่ออากาศแปรปรวน ต่อมาอังคารรวมกับดาวฮาดีส ส่งพลังของความเครียดสะสม มาที่จุดเจ้าชะตาของคุณ ร่างกายของคุณกำลังแบกรับความเครียดแบบเรื้อรัง ไม่ใช่อาการเฉียบพลัน แต่เป็นความกดดันที่กินพลังงานจากภายใน คุณอาจมีอาการปวดหลังเรื้อรัง จากการนั่งผิดท่านานๆ ปวดหัวบ่อยๆ หรือเป็นสิวขึ้นซ้ำๆในตำแหน่งเดิม และมนุษย์เงินเดือนอาจมีอาการออฟฟิศซินโดรมมากขึ้น จันทร์ร่วมกับเสาร์ส่งพลังของความนิ่งและความจำกัดมายังคุณ พลังนี้บอกว่าร่างกายต้องการการพัก แต่คุณอาจไม่ได้ให้เวลาตัวเองเพียงพอ หรือเพราะ deadline บีบ ให้ฝืนทั้งที่ร่างกายอยากจะหยุด คุณอาจนอนไม่ค่อยหลับ แบบหลับตาแต่สมองยังวิ่งคิดนู่นคิดนี่ไปเรื่อยๆ บางคนรู้สึกว่าการอยู่คนเดียวทำให้เศร้ากว่าปกติ หรือบางคนมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายไม่สม่ำเสมอ คำแนะนำเสริมสุขภาพชาวกุมเดือนนี้คือ เลือกกินอาหารที่อุ่น พลังหยางสูง เช่น สมุนไพรฤทธิ์ร้อน ขนมหวาน ฟักทอง และถ้าเป็นไปได้ ควรสัมผัสแสงแดดยามเช้าเพื่อชาร์จพลังชีวิตนะคะ
วันที่คุณได้รับพลังส่งเสริมจากดาวได้แก่ วันที่ ห้า เก้า สิบสี่ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเก้า กันยายน เป็นวันที่ดาวพฤหัสเชื่อมโยงความรักกับเป้าหมายชีวิต คุณจะได้รับพลังแห่งความดึงดูดโอกาสดีๆ ทั้งในเรื่องส่วนตัวและการงาน วันเหล่านี้ ดาวพฤหัสและพลังแห่งความสำเร็จ โคจรส่งแรงบวก เหมาะกับการนัดพบ พูดคุยเรื่องความรัก ความสัมพันธ์ หรือเริ่มต้นสิ่งใหม่ ความสัมพันธ์หรือสิ่งที่คุณรัก จะนำพาโอกาสและความสำเร็จเข้ามาให้คุณแบบไม่คาดคิด ตัวอย่างเช่น ได้รับโอกาสดีจากเสน่ห์ส่วนตัว หรือความสัมพันธ์ช่วยพาไปสู่ความสำเร็จ เจอคนที่ทำให้คุณรู้สึกมีคุณค่า หรือเจอคนถูกใจในสายอาชีพเดียวกัน ได้รับโชคจากของสวยงามหรืองานศิลปะ หรือมีคนยื่นมือเข้ามาช่วยเพราะถูกชะตากับคุณ คุณควรทำจิตใจให้ปลอดโปร่งเพื่อต้อนรับสิ่งดีๆ ที่จะเกิดขึ้นในวันเหล่านี้นะคะ
ส่วนวันที่คุณควรตั้งรับให้ดีได้แก่วันที่ สอง เจ็ด สิบหก ยี่สิบสอง ยี่สิบเจ็ด กันยานะคะ วันเหล่านี้ได้รับอิทธิพลจากพลังดาวเสาร์และเนปจูนรวมพลังกัน ส่งแรงเหนื่อยล้าอ่อนไหวและเข้าใจผิดมาทดสอบคุณ พลังดาวบ่งบอกถึงความโรแมนติกที่ไม่สมหวัง อาจกลายเป็นความเศร้าแบบไร้คำอธิบาย ขอให้ระวังการตัดสินใจเรื่องใหญ่ในวันเหล่านี้ เพราะอาจเกิดจากอารมณ์ไม่มั่นคง นอกจากนี้ คุณอาจเข้าใจผิดคำพูดของคนใกล้ตัว แล้วกลายเป็นงอนกัน รู้สึกว่าความรักไม่มั่นคง ถูกหลอก หรือแอบรักใครที่แทบไม่มีโอกาสเป็นไปได้ คุณจะมีอารมณ์อ่อนไหวกว่าปกติ ร้องไห้โดยไม่รู้สาเหตุ หรือรู้สึกหมดพลัง หมดแรงจะคุยเรื่องความสัมพันธ์ ทั้งยังหมดแรงบันดาลใจ เบิร์นเอาท์ ไม่มั่นใจในผลงานของตัวเอง คุณควรตั้งสติรับพลังดาวนี้ให้ดี เข้มแข็งเข้าไว้ เดี๋ยวมันก็ผ่านไปค่ะ
สีเสื้อมงคลที่แนะนำในเดือนกันยายนนี้ คือ สีฟ้าน้ำทะเล ช่วยให้คุณสงบนิ่งเมื่อเจอสถานการณ์ที่ทำให้ใจสับสน สีเทามุก ช่วยรีเซ็ตความรู้สึก และทำให้จิตใจปลอดโปร่งชัดเจน สีเทาอ่อน ช่วยทำให้จิตใจมั่นคง ลดแรงกระแทกทางอารมณ์ น้ำหอมเสริมเสน่ห์ แนะนำแนวกลิ่น ดอกไม้ขาว ช่วยสร้างแรงดึงดูดแบบเงียบๆ เสริมเสน่ห์ให้น่าค้นหา เช่น Gucci Flora Gorgeous Gardenia กลิ่นแนว Mineral and Earthy Clean ช่วยให้จิตใจหนักแน่น ไม่หวั่นไหวง่าย เช่น Maison Margiela Replica When the Rain Stops กลิ่นแนว Aromatic Herbal ช่วยลดความเครียด ทำให้ผ่อนคลาย สร้างสมดุลทางอารมณ์ เช่น L'Occitane The Verte Green Tea ส่วนเครื่องประดับนำโชคที่เหมาะสมกับเดือนนี้ได้แก่ ลาปาโดไลท์และ Moonstone ค่ะ
เป็นอย่างไรบ้างคะ กับคำทำนายของราศีกุมภ์ หากคุณชอบ อย่าลืมติดตามเรา แสนดี หกสามเก้า ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะเราตั้งใจทำนายดวงของคุณอย่างแม่นยำ ด้วยหลักของโหราศาสตร์ยูเรเนียน ท้ายนี้ขอฝากไว้ว่า ดาวกำลังบอกให้คุณช้าลง เพื่อเตรียมตัวสำหรับโอกาสใหม่ที่ดีกว่าเดิม และพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ